สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เรามาเขียนอีกทีนึงนะคะ เพราะไอ้ตรงนั้นน่ะมันไม่ชัดนะคะ
ค่ะ เรามาถ่ายใหม่นะคะ เบลล่าจะเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกใหม่ค่ะ โอเค นี่นะคะ เราจะมีแบบหัดอ่านกอไก่นะคะ จากที่ไทยนะคะ เราซื้อจากไทยมานะคะ ตัวนี้ดูนะคะ นี่ให้เบลล่าเขียนไปนะคะ เขียนกอไก่ แล้วต่อไปเราก็จะมาเรียนสระกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ซื้อมาจากที่ไทยนะคะ จะเป็นสระ นี่ค่ะ
ตอนที่น้อยนะคะ
<laughs> โอเค เขียนไปกอไก่ขอไข่แล้วเราก็จะมีหนังสือตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบหัดเขียนกอไก่นะคะ ที่เราซื้อมาจากที่ไทยนะคะ คัดไทยนะคะ แบบฝึกคัดไทยอักษรหัวกลมตัวกลมนะคะ นี่ค่ะ กอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยนะคะ นี่ นางก็เขียนไปบ้างแล้วนะคะ เขียนตามไปบ้างแล้วนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่เยอะนะคะ นางขี้เกียจค่ะ ตอนแรก
เฮ้ย
<laughs> โอเค ตอนแรกนางยังไม่สนใจนะคะ แต่ว่าตอนนี้นางอยากเรียนนะคะ เราก็เลยสอนนางซะเลย นางจะได้ขยันค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ มาดูนางเขียนกันนะคะ
สวย
อือฮึ
เอ๊ะ
ขอขวด ขอควาย ไม่ต้องขึ้นไปถึงข้างบนก็ได้เอาหัวให้มันต่อกัน ต่อหัวกัน
โตแล้ว
เอาชอล์กตัวนี้ไหม อันตัวนี้แม่ซื้อมาใหม่
โอ้ว้าว
สีชมพู ลองทนสีชมพูสิ
ย่า สีชมพูสีชมพูโอเคจะเอาไหน
พอคนแล้วก็คอละครัง
ขอละครังต้องทำข้างล่างก่อนเอ๊ะ
อือฮึหัวไม่ใช่ละ
เอาโอเค Ich hab dich lieb, bin so froh, dass ich dich อันนี้
ใช่ใช่ใช่ วาดหัวทีนี้
วาดหัวแล้วก็ไปตรงนี้แล้วก็ จับ
เอาให้มันใหญ่หน่อย ม้วนหัวใหญ่ๆหน่อย
เอาใหม่
อือฮึ
แม่ซื้อช็อกใหญ่มาแท้
เอา มันลดราคาแม่เลยซื้อมา
ซื้อมาให้เขาเขียนกอไก่ขอไข่เหรอ
อือฮึ เออนั่นแหละ โอเคไป ต่อไปงองูงองูให้เต็มบรรทัด หัวข้างบนแล้วก็ลากลงมาตรงตรง ตรงตรงโอเคไม่ตรงแล้วนะไม่ตรงละงองูไม่ตรง เอออย่างนั้นแหละ โอเค ไป จอจาน
จอจาน
อืม ได้อยู่ชอชิง
แล้วก็ลากมาห้องลง แล้วก็ทำแบบนี้
โอเคต่อไปชอช้าง
ชอช้างเขียนในตรงนี้ชอช้างชอช้าง
ชอช้างอ้วนพลี
แล้วก็ลากมันนั่งลงใช่ไหม
อือฮึ
แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ทำแบบนี้
ไม่สวย
เอา
เอาสีอันน้อยเขียนดีกว่าง่ายดี
เขาชอบ
โอเคซอโซ่ หัวเหมือนขอขวด อยากเหมือนชอช้าง
โซโซ่
นั่นแหละ ชอเชอ ชอเชอหรือว่าชอกับเชอนะคะ <laughs> เริ่มจะจำไม่ได้แล้วแต่ว่าเคยท่องก็คือท่องแบบชอกับเชอคู่กันนะคะ แต่ในนี้มันเขียนว่าชอเชอนะคะ โอเคสวย ยอหญิงทีนี้ หัวไม่เต็มบรรทัดอะ ทางใต้ เขียนรหัสลูกน้ำโอเค good ต่อไปดอชดา หัวเต็มบรรทัด ลากหางลงมายาวๆนั่นแหละโอเค ต้องให้หัวมันเต็มบรรทัดหน่อย ต่อไปต่อไปตัก
ต่อไปตักลงไปข้างล่างแล้วก็ทำแบบนี้
แล้วก็ม้วนหัวอีก โอเค good ต่อไปถอฐาน
อยากเย็นอีกแล้ว
<laughs> ถอฐาน ลากขึ้นไป อยาก เอาให้มันถึงหัวสิเอามายาวหน่อยอยากให้ยาวหน่อย เริ่มสวยละอยากใหม่ให้ยาวๆให้มันมาถึงหัวกลมๆ อยากอีก อีกยาวอีกอีก อีกโอเค good ต่อไป ทอนางมนโท ทอนางมนโทหน้าขาว หัวสูงหน่อย ลากลงมา โอเค ทอผู้เฒ่า
ทอปะเท่าอีกแล้ว
ทอผู้เฒ่าเดินย่อง
แล้วก็ลงมาข้างล่าง
ก็ม้วนหาง เขียนใหม่เอาสวยๆ ม้วนหางสวยๆยาวๆโอเคขึ้นไปกูด ต่อไปนอนเนน นอนเนนท่องกรหรือนอนเนนไม่มอง เห็นไหมนอนเนนอะตอนเด็ก เด็กน้อยๆอะนอนเนนเห็นไหม เนนน้อย โอเคกูดอเด็ก
เหมือนนี่เลย
กูด แต่ว่าหัวมันคนละทางกันเห็นไหมหัวอยู่ในหัวอ่ยู่นอกต่อเต่า
ใช
เห็นเต่าไหม
ต่อเต่า
โอเคได้อยู่ถอถุง
ต่อตรงไหนอ่ะ
ก็ยังไงข้างต่อเต่าไง
แล้วก็ทหาร
ทอทหาร
ทหาร หัวใหญ่ไปตรงนี้ไม่ได้
ทอธงทีนี้
ทอทงอะไร โอ้โห
ทอธงไม่มีหัว เอาไปยาวๆอีกพออีกพอ
นอนหนู
นอหนู
ไอ้
หางยาวเกินไป นอหนูไม่หางยาวมันต้องเต็มบรรทัด มันต้องเท่ากัน
แบบเนี้ย
โอเค ไปบอใบไม้
บอใบไม้ ตรงนี้ ปอปลา
ปอปลาบอใบไม้มีหาง เขียนเหมือนบอใบไม้แล้วก็ลากหางยาวขึ้นไป โอเคพอพึ่ง ฝอฟ้าเขียนเหมือนพอพึ่งแล้วมีหาง
พอเพิ่งต้องลง
พอพาน
พอพาต้องเท่ากันใช่ไหม
อือฮึ
เอาวันนี้ต้องน้อยอ่ะ
ไม่เป็นไรเขียนไป
มา มันเหมือนกันหรือเปล่าไม่เหมือน
เออผอพึ่งต้องน้อยเขียนผอพึ่งใหม่
โอเค
ตัวเองบังเขาเขาไม่เห็น มันต้องครึ่งเดียว
เขียนแบบนี้ลง
พอพาน
พอพานก็ต้องลงแบบนี้แล้วก็ตั้งเท่ากัน
โอเคกูดฟอฟันเขียนเหมือนพอพานแล้วหางยาว โอเคพอสำเภา พอสำเภา มอม้า เขียนดีๆ
ยอยักษ์
อือฮึ
ไอ้ ยกขึ้นไปเลย
อือฮึ ต่อไปรอเรือ เรือยักษ์สวยนี่หว่า
ขึ้นไปแล้วก็ทำแบบนี้ เจ๊
โอเคลอลิงทีนี้ลิง
เฮ้
ลอลิง ฝั่งนี้
ตัวนี้ก็สวยนะ
อือฮึ
บอแหวน
สอสลาเขียนเหมือนคอควายแล้วใส่หาง
สอสลา แล้วก็ สอเสือ
สอฤาษี
สอฤาษี
เขียนเหมือนใบไม้แล้วใส่ไม้หันอากาศ โอเค
แล้ว
สอเสือเขียนเหมือนลอลิงแล้วใส่หาง
ก็
โอเคหอหีบ
หอหีบ ลงข้างล่าง
ลงข้างล่างขึ้นบน ม้วนหัว
ม้วนหัวอยากกินแท้
ลอจุฬา
ตอจุฬา
เขียนเหมือนฟอฟันแล้วม้วนหาง ขึ้นไปขึ้นไปอีกม้วนหาง
ม้วนหางยังไง โอเค ม้วนหางแบบนี้แล้วปุ๊บ
กด
แล้วก็
ออ่าง โอเคหอนกฮูกเขียนออ่างแล้วม้วนหาง
แล้วก็
ม้วน โอเค วันนี้ก็ได้เท่านี้นะคะโอเคฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
โอเค
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะวันนี้เบลล่าอยากหัดเขียนนะคะ โอเคค่ะ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอเค